สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการตะลุยสวนสัตว์ดินแดนมหัศจรรย์ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเหล่าบรรดาสัตว์ป่าที่น่ารักที่สวนสัตว์สงขลา วันนี้เสนอตอน จิงโจ้แดง นักมวยแห่งทวีปออสเตรเลีย เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเจ้าจิงโจ้แดงที่สวนสัตว์สงขลาจำนวนสามตัว ที่ออกมาสร้างความน่ารัก สดใส และสร้างรอยยิ้มให้กับนักท่องเที่ยวมิว่าจะเป็นเจ้าคานิ มิกิ และน้องสโน คุณผู้ชมทราบไหมคะว่า เจ้าจิงโจ้แดงเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มีถิ่นกำเนิดในทวีปออสเตรเลีย พบในพื้นที่แห้งแล้ง ทะเลทรายที่ป่าโปร่งที่มีไม้พุ่ม ทุ่งหญ้า เนินทรายจิงโจ้แดงจะมีลำตัวใหญ่ค่ะ ลักษณะของลำตัวคล้ายผลชมพู่ ขนาดของหัวเล็กเมื่อเทียบกับลำตัว ใบหูแหลมยาว เพศผู้สีขนตามร่างกายสีแดงน้ำตาล ส่วนเพศเมียสีขนจะเป็นสีเทา มีขนสีขาวด้านใต้ลำตัว มีแถบสีขาวและดำอยู่โดยรอบของปาก และมีแถบสีขาวตั้งแต่มุมปากถึงโคนหูขาหลังใหญ่ มีพลังในการเคลื่อนที่แบบกระโดด แต่ขาหน้าจะสั้น มีหางที่แข็งแรง นิ้วที่ขาหน้ามีห้านิ้วค่ะ ในลักษณะเรียงกัน และมีฝ่ามือที่คล้ายกับมือมนุษย์เลยนะคะ ที่ใช้ในการจับอาหารได้ ส่วนเท้าหลังมีสี่นิ้ว โดยนิ้วด้านในจะมีโครงที่เกิดจากนิ้วสองชิดติดกัน ใช้สำหรับการสางทำความสะอาดขน นิ้วกลางจะยาวและแข็งแรงใช้ในการต่อสู้ จิงโจ้แดงกินหญ้าเป็นอาหารหลักค่ะ รวมทั้งพืชล้มลุกอื่นๆด้วย ส่วนพี่ๆ keeper ที่สวนสัตว์สงขลาของเราใจดี มีทั้งพืชผักผลไม้มิว่าจะเป็นข้าวโพด แครอท ผักบุ้ง และอื่นๆอีกมากมาย ดูจากสีหน้าก็รู้แล้วว่าเจ้าจิงโจ้แดงของเราอร่อยแค่ไหน จิงโจ้แดงใช้เวลาวันละสิบชั่วโมงในการกินอาหารในช่วงเช้าและพลบค่ำค่ะ ส่วนช่วงกลางวันที่อากาศร้อนก็จะหลบตามร่มไม้และเป็นช่วงที่ย่อยอาหารนั่นเอง จิงโจ้แดงอยู่กันเป็นฝูงโดยมีจำนวน สองถึงสี่ ตัว ถ้ามีอาหารที่สมบูรณ์ก็อาจจะพบจิงโจ้ได้มากถึง ห้าพัน ตัวในพื้นที่แห่งนั้นเลยล่ะค่ะ จิงโจ้แดงมีการผสมพันธุ์ตลอดทั้งปี ลูกที่เกิดใหม่จะเกิดหลังการผสมพันธุ์ประมาณ สามสิบสาม วันค่ะ ลูกที่เกิดใหม่จะมีขนาดและรูปร่างคล้ายขนมเจลลี่บีนจะเคลื่อนที่มาที่ถุงหน้าท้องของแม่จิงโจ้ และจะใช้เวลาอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบ วันในการเติบโตภายในถุงหน้าท้อง ก่อนที่จะเริ่มออกมาสู่โลกนอกถุงหน้าท้องนั่นเอง และลูกจิงโจ้จะกินนมจากแม่จนกระทั่งอายุหนึ่งปีค่ะ และทั้งหมดนี้คือความน่ารักของเจ้าจิงโจ้แดงที่อยู่ในสวนสัตว์สงขลา ถ้าคุณผู้ชมต้องการชมแบบใกล้ชิด อย่าลืมมาพบความน่ารักกันได้กับน้องคานิ มิกิ และน้องสโนนะคะ พบกันที่สวนสัตว์สงขลา หรือถ้าหากต้องการเข้าชมเป็นหมู่คณะนักเรียน สามารถสอบถามพี่ๆฝ่ายการศึกษา โทร ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า แปด สาม หก เก้า สาม ในเวลาราชการได้เลยค่ะ วันนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้ว พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ